บันเทิงละงานนี้ พ่อครับ พ่อ
ว่าไงลูก เป็นอะไรอีกอะเราฮะ
แบบว่า เออเบสมีเรื่องลำบากใจครับพ่อ
มีเรื่องลำบากใจ ตอนนี้พ่อทำงานอยู่สิลูก พ่อยุ่งยุ่งอยู่ลูก เอ่อ คุยกันตอนเย็นได้ไหม
แต่เบสรู้สึกไม่ค่อยดีอะครับพ่อ
แม่อยู่ไหมลูก ปรึกษาแม่ก่อนก็ได้ลูก ลองปรึกษาแม่ก่อนแล้วกันนะครับลูก
มันเป็นเรื่องที่ปรึกษาแม่ไม่ได้สิครับพ่อ ถ้าผมปรึกษาแม่ คนที่แย่คือพ่อเลยนะพ่อ
อ้าว แล้วมันเกี่ยวอะไรกับพ่อลูก
อืม เรื่องที่เบสหนักใจก็คือ พอดีว่าเบสอยากได้คีย์บอร์ดใหม่นะครับพ่อ
อ้าวอยากได้คีย์บอร์ดใหม่ แล้วอันเก่าอะลูก
อันเก่ามันใช้ไม่ดีอะครับพ่อ มันเล่นติดติดขัดขัดไม่ลื่นมือเลยครับ
จะซื้อใหม่ทำไมล่ะมันสิ้นเปลืองลูก แล้วพ่อไม่เห็นว่ามันจะเป็นเรื่องที่หนักใจตรงไหนเลยลูก งั้นเบสลองไปถามแม่ดูแล้วกันว่าแม่จะซื้อให้หรือเปล่า
เบสว่าเบสถามแม่แม่ไม่ซื้อให้หรอกครับพ่อ แต่ถ้าเบสถามพ่อพ่อน่าจะซื้อให้เบสเบสว่าอย่างนั้นนะครับพ่อ
ทำไมถึงคิดว่าพ่อจะซื้อให้ล่ะลูก
ก็เรื่องน้ำมะนาว ที่พ่อบอกแม่ว่าพ่อเลิกยุ่งแล้ว แต่เมื่อวานเบสยังเห็นพ่อ แอบคุยไลน์กับน้ำมะนาวอยู่ เบสไม่ได้แอบอ่านนะครับพ่อ
แล้วไปเห็นตอนไหนไม่ได้แอบอ่าน
เบสแค่เดินผ่านไปเห็นไลน์มันเด้งขึ้นแล้วแม่เดินมาพอดีเบสก็เลยไปหยิบโทรศัพท์หลบแม่ให้
โอ้ขอบใจมากเลยครับลูก
แต่เห็นแค่ว่า พ่อบอกว่าพ่อจะไปหาน้ำมะนาว แต่แม่ไม่เห็นนะครับพ่อเบสหยิบออกมาทัน
อือหือ
พ่อร้ายนะครับเนี่ยหลอกแม่ได้เนียนมาก เอาอย่างนี้ไหม วันอาทิตย์พ่อบอกแม่ว่าพาเบสไปซื้อคีย์บอร์ด แล้วให้เบสซื้อคีย์บอร์ดอยู่ที่ห้างก็ได้รอพ่อ แล้วพ่อก็ไปหาน้ำมะนาว
รู้จักต่อรองรู้จักเจรจาด้วย
เบสก็แค่ช่วยหาทางออกให้ วินวินพ่อ
ต้องสัญญานะว่าเรื่องนี้แม่จะไม่รู้
ด้วยเกียรติของลูกเสือเลยครับพ่อ แต่ถ้าเงินมากพอก็ไม่แน่นะครับ
ข่มขู่พ่อด้วย
ไม่ได้ข่มขู่ครับแค่สร้างมูลค่าเพิ่มให้สินค้า ถ้าสินค้าราคาดีเรื่องนี้จะเงียบ
โอ้โห อันนี้พ่อนะลูก แล้วมันราคาเท่าไหร่ลูกไอคีย์บอร์ดเนี่ย
อืมไม่กี่พันหรอกครับพ่อแค่พันกว่าบาทเองครับ
โอเค โอเค เดี๋ยวพ่อโอนให้ เรื่องที่หนักใจที่ว่านี่คือเรื่องหนักใจของพ่อใช่ไหม ไม่ใช่หนักใจของเรา แหมจริงๆเลย
หนักใจเบสด้วยสิครับพ่อ พ่อเบสต้องคอยโกหกแม่ไปด้วยเลย
โอเค โอเค ตามนั้น เฮ้อ
ขอบคุณมากครับพ่อ เดี๋ยวโอกาสหน้าจะใช้บริการใหม่นะครับ
ไม่ต้องใช้บ่อยก็ได้ พ่อหมดตัวแล้วลูกเอ้ย
ครับพ่อ